ครับครับ thank you ครับครับครับ พี่ ครับมองมา เมื่อไหร่จะมาเข้าราษฎรเมื่อไหร่จะเข้า ราษฎรจะเข้าที่เข้าทาง ครับ ครับ มา ใช่ ตั้งใจเพราะทำไว้เวลาไปพักเอง ครับ ดีละ ครับเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ โอเค ไม่ต้องพูดอยู่แล้วเฮ้ยไม่ต้องเพิ่มมามากมาย ครับครับ ต้องรู้ว่าทำอะไรให้ผมมีความสุข ไปท่านนายก นะ30 ปีปีละ1,000 บาท ไอ้มดมันเช่าที่ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ไม่ได้คิดจะจัดงานจัดการอะไรเพราะว่า รู้ว่านี่มันฤดูโยกย้าย แล้วก็ พวกเราหลายคนที่มาก็มาด้วยหัวใจแล้วก็ มาด้วยความรักความผูกพันนะครับ ก็ พรและกำลังใจที่ให้ผมก็หวังว่า จะ กลับไปปกป้องคุ้มครองพวกเราทุกคนนะครับ สำหรับผมวันนี้ก็ ความสุขมีอย่างเดียวก็คือทำให้คนบุรีรัมย์มีความสุขมีรอยยิ้ม นะครับแล้วก็อยากเห็นพวกเราทุกคนเข้มแข็ง เติบโตในหน้าที่การงานแล้วก็ มีชีวิตที่ดีขึ้นทุกคน ก็ขอบคุณสำหรับ ความรักความผูกพันที่มีต่อกันในวันนี้ แม้ว่ามันจะ ทำให้หลายคนเสี่ยงต่อ ตำแหน่งหน้าที่ก็ตามแต่ นะครับ ก็อยากจะบอกว่า เป็นข้าราชการก็ขอให้เป็นมืออาชีพครับใครเป็นรัฐบาลก็ เขาเป็นเจ้านาย เขาให้นโยบายอะไรมาก็ทำนะครับตามอำนาจหน้าที่ที่เป็นที่มีนะครับไม่ต้องห่วงผม เพราะวันนี้เนี่ย ถ้าผมจะแพ้ก็แพ้เฉพาะในสนามบอลเท่านั้น แต่ว่าคงเป็นเรื่องยากมากนะครับ ก็ ความสุข แล้วก็ความสมหวังขอให้เป็นของทุกคนทุกคนขอบคุณสำหรับทุกน้ำใจครับขอบคุณครับขอบคุณ เอานี่มามันถึงเวลาของ บ้านเมืองที่จะต้องเปลี่ยนจากคนจากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่ง นะครับ เพื่อจะทำให้ มิติทางการเมือง แล้วก็ความรู้สึกทางการเมืองของประชาชนต่อนักการเมืองดีขึ้น เพราะถ้ายังเวียนว่ายตายเกิดกันอยู่ในคนกลุ่มเดิมๆ ความขัดแย้งก็ไม่จบสิ้นความแตกแยกก็มากขึ้นมากขึ้น ประชาชนก็ไม่รู้จะ ไปหวัง พึ่งพิงอะไร มีแต่คนพูดคำว่าปรองดอง แต่ ไม่มีอะไรที่ เป็นรูปธรรมต่อการที่จะทำให้เห็นว่าบ้านเมืองมัน กำลังเดินไปสู่ความปรองดองความสามัคคีกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเรายอมรับความจริงแล้วเราเปลี่ยนผ่านจากรุ่นสู่รุ่นเพราะรุ่นปัจจุบันนี่ความขัดแย้งมันสูง ก็ ให้คนรุ่นใหม่ซึ่งเขาไม่เคยขัดแย้งกันเนี่ย มาหาทางในการที่จะสร้างความปรองดองให้กับคนในชาติเนี่ย ไม่ดีกว่าหรือ นะครับ ถ้า รักบ้านเมืองกันจริงนะครับผมนี่ยอมรับว่าตัวผมเองเนี่ย มีความขัดแย้งสูง กับผู้คนใน สังคมการเมืองมากมายมหาศาลการดำรงคงอยู่ในทางการเมืองของผมยิ่งจะทำให้ความแตกแยกมัน มีมากขึ้น โอกาสที่บ้านเมืองจะสมานฉันท์ปรองดองไม่มีเลย ถ้าผมยัง อยู่ในสังคมการเมืองอยู่เพราะฉะนั้น ผมก็ช่วยได้เท่าที่ กำลังที่ผมจะทำได้ในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่อยากเห็นความปรองดองและความสมานฉันท์เกิดขึ้นในชาติก็คือถอยตัวเองออกมาจากการเมืองเสีย อย่างน้อยเราก็ลดความขัดแย้งในสังคมการเมืองลงได้ในระดับหนึ่ง ก็อยากบอกว่า ถ้า คนการเมืองนักการเมือง รัก บ้านเมืองจริง ช่วยกันชักฟืนออกจากกองไฟคนละท่อนเถอะ ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นฟืนท่อนหนึ่งที่จะทำให้ไฟนั้นมันเผาผลาญบ้านเมืองก็ ชักมันออกมาเสีย ถ้าช่วยกันชักคนละ ท่อนสองท่อนฟืนมันหมดไปไฟมันก็มอดบ้านเมืองมันก็กลับสู่ความ สงบสุข แล้วก็ พี่น้องประชาชนจะได้มีความสุข บ้านเมืองมันจะได้เดินต่อไปได้ก็คิดแบบนี้ครับ